ไวไฟเสียบ่ ผู้ใดนะข้างไอเดียนี่ ร้านไม่คำใสบ่ลูก โอ้ เครื่องไม่ตัวเล็กเหมือนเดิมทำไมไม่ใหญ่ขึ้นวัดไอเดียผัดใหญ่ขึ้น
มันเป็นผู้ชายกินเยอะ
โอ้หนูหนูมันสุดแล้วเพิ่นว่า <laughs> เออว่า ตอนตอนวางปิดเทอมเนี่ยนางมาอยู่เลยเนาะ บ่ปิดเทอมมาไหมเมื่อกี้นี้
ไม่
ชื่ออะไรนะเรานะ
ลาล่า
เออลาล่า ตอนร้านยังอยู่ทางนั้นนะ ตอนร้านยังอยู่นะงานคุณเน่งนะลาล่ามาอยู่เนาะ อืม ขี่มอเตอร์ไซค์ไปมาอยู่แม่ตอนนั้น ลาล่าหนุ่งเบิดใหญ่สำนี่มาวะ เฮ้ยบัดนี้ เอฟ ซี หายแล้วบัดนี้ เอฟ ซี มานำข่อยเฮียแล้วไปทางใดเนาะสุละสงสัยอยู่พุ่นละเขาเจ้าอยากมาเฮีย
ย่างไปหาแม่อยู่ดิ
อืมบอก
เพิ่นว่าโอ้ยแม่เพี้ยนมาถิ่มเฮาแล้ว
แล้วว่าเราสิเอามาโผดมาที่
แม่แม่สุนทรีน่ะบ่
อ่าสุนทรี แล้วเราก็ไปนั่นเนาะไปเก็บรถขึ้นไปจอดนั่นเนาะ
อืม
จอดนั่นแล้วก็ย่างลงมานี่ เพิ่นดีใจแล้วล่ะเพิ่นได้เห็นลุงพลแล้วจอดจอดให้ป้ายแรกอยู่พุ่นทางหน้าเพิ่นแล่นไปหาลุงพลเอามะขามหวานไปส่ง
ครับ
กับป้าแตนเห็นพร้อมกันพอดี ก็เลยว่าลุงเอ้ยว่าเอาเพิ่นไปหับมาแต่บขสเพิ่นขี่รถโดยสารมาแต่สุพรรณบุรีฮอดก็ฮอด
อืม
ไปแรงว่าสินอนอยู่เฮือนนั่นล่ะสองคนเขาจะมามากับอา คันมาผู้เดียวผัวบ่ให้มาก็เลยต้องมากับน้องผัว <laughs> แต่สุพรรณบุรี แอดสุนทรี อาเพิ่น อาเพิ่นซื้ออ้วน พูดนะอยู่ใส่มีงู
ร้อยสิบอยู่เอโครงไก่ แอล อี ดี นะต้องอินโด แอล อี ดี ส่งสิ่งก็งามอยู่ แต่มันเยอะคือตะกะเตะ
มามามาพักก่อน
แม่เอาเอาไอ้นั่นให้เขาหน่อย
เอาอะไร
ฝาไทยอะไรเขา
ฮะ
อยู่หน้ารถ
เอาอะไรนะ
ฝาไทยอยู่หน้ารถ
เอายังอยู่ในรถเหรอ
ฝาไทยอยู่หน้ารถแม่
นึกว่าเอาลงแล้ว
อยู่หน้ารถแม่เนี่ย
เดินไปเอาสิเดี๋ยวจะกดรีโมทให้ <laughs> ให้ไอเดียไปเอาก็ได้บ่เอาไป
ไปไหมลูก
ไอเดียไปเอาหน่อย อันมันเป็นคือผงชูรสนี่แหละลูกค่ะ
คล้ายๆรสดีนะแม่ลูกมันจะเขียนฟ้าไทย
ฟ้าฟ้าขาวขาวๆอ่ะ ออกฟ้าฟ้าขาวขาว
เดี๋ยว อันนี้ลูกเอาอันนี้ไปกดเลยก็ได้อันนี้นกกดอ้าเด้ออันนี้ปิดทางนี้เด้อลูกเด้อเอาไป
ฟ้าไทยไอเดียก็อ่านเอาลูก
อยู่ข้างคนขับด้านหน้านะลูก เปิดประตูด้านซ้ายเนี่ย ฮัดจับรถไว้เดี๋ยวก็มีรถลูกไงมา
เดี๋ยวเอาเก้าอี้เข้ามานั่งตัว
อืมอืมอืม สุนทรีไปทางใดแล้วสุนทรี อ่าอ่าอยู่น้ำอ้อยปะ ผู้นี้ไผฮือเพิ่นอันนุ่งกระโปรงเพิ่นหันมาหาเฮาเพิ่นสวัสดีเฮาเมื่อกี้นี่แม่นต่อย
ไม่รู้เหมือนกัน
เออนี่แหละเฮาคันเฮาสิว่าเฮาบ่อยากย้านเพิ่นอันนั้นเฮาก็ต้องรู้จักไว้เด้ <laughs> มามาเซาเมื่อยก่อน
นู่นไงนู่นไง
อืม
ทัก
ยายลินยายลิน
ทักทายทักทายเพื่อนฝูง
เออไปไป ยายลินซื้อเหรียญเพิ่นสุนทรี ดีใจหลายเพิ่นได้มาฮอดทงหนองนาแล้ว จากทุ่มเมื่อมื้อแลงนี่
บ่สามสามสี่ทุ่ม
หกทุ่ม สี่ทุ่มพอดี เห็นนี่บ่โอ้เก่งเก่งเก่ง
นี่แหละฟ้าไทยอ่ะ
นี่ อันแม่อ้อยเพิ่นฝากซื้อเพิ่นเฮ็ดลงทาน
เนี่ย
เฮาเพิ่นเข้าใจว่าน้องลิ้นเอาลงแล้วน้องลิ้นเพิ่นลงแต่โต
รถอยู่บ่
ยังไม่ให้ลง
โอ้ เพิ่นดีใจหลายเพิ่นเห็นลุงพลเพิ่นละลืม
อืม
เอาเอาไปให้แกบัดนี้
ลืม
แกถามเอาหมกเมื่อกี้นี่
อืม เนี่ยเดี๋ยวให้เยลินเอาไปให้
อืม
เยลินเดินไปไหนแล้วแหละ
อืม
เมื่อกี้เดินแวบๆเลย
อืม แล้วล่ะน้ำเย็นอยู่ใส่มีแน่ลูกเอามากินจักแก้วนี่
นู่นน่ะที่หลังอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
ให้หนุ่มไปเอาที่ดาเอาเนี่ยไปให้ป้าอ้อยเลยก็ได้
เอาไปให้ป้าอ้อยลูก
ไอเดียฟ้าไทยไปให้ป้าอ้อยด้วย คนที่ใส่ผ้า
หนูรู้จักป้าอ้อยไหมนั่นรถคันนั้นน่ะ
นั่นน่ะ ที่นั่งอยู่
คนที่ใส่ผ้ากันเปื้อนที่แม่บอกป้าอ้อยน่ะ
เออ บอกว่า ป้าสุนทรี
ไม่รู้วะ
จักบาทละฝากซื้อมา
อ่าอยู่รถนะอยู่รถนะ
กระยาดอกเนาะเดี๋ยวสุนทรี
รถกับข้าวนะ
กี่บาท
ข้าวกับข้าว
ไม่รู้ว่าทำอะไร
น้ำเย็นบ่
เออ
เดินไปเลย
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าใส่บ่ได้ฝากซื้อมา
เขาถามหาเมื่อกี้นี้เขาบอกไหนนะฟ้าไทย
อืม อยู่ในรถวะติ
แต่กินในรถก็เลยเดินมา
ถ้าบอกว่าอยู่ในรถอันมาแน่นอน เพิ่นเพิ่นสิไปบริหารปอดนิดหนีไปหลีอยู่ไกลๆหมู่นึกว่าสิไปคุยกับกิ๊กบ่ว่าซึ่งตาน้อยเบิ่งผัด <laughs> เอาแนวบริหารปอดออกมา ได้มองอาบน้ำไปอันนี้สาสิอาบไสสรุปแล้วไปเมื่ออาบบันม่วงน้ำสิพาเมื่ออาบบันนั้น
ไม่อาบได้แต่เสื้อผ้า
อ๋อมันยัง
อยู่ที่รถเขา
อ๋อ มีอยู่หมองอาบแต่บ่มีเสื้อผ้า
อ่า
จิกกลัวไปจอดรถทางไหนเนาะ
เขาไปเอากอยกับแฟนที่ไหน
อืม
ไปทักอันป้า
อืม ไปทักแล้วเด้อ ร้านเอานั่นไปให้แล้วเมื่อกี้นี่เพิ่นจำไอเดียได้บ่บ่นี่ ป้าอ้อยน่ะจำไอเดียได้ไหมเอาไปส่งนะ
สูงเลยไอเดียน่ะสูงเท่าแม่แล้ว
อืมใหญ่แล้วยังไง
สูงเท่าแม่แล้วเห็นไหมน่ะ
ผู้ผู้ชายนั่นโตเร็ว
สูงกว่าแม่แล้ว
อืม อืมไอเดียมาแล้วหม้อใดแล้วไอเดีย มอสองโอ้ยสำล้านเฮาเลยตัวสำน้องน้ำหนึ่ง
กี่บาท
จักบาท เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เพิ่นไว้ก่อน
ต้องเยลินเออที่เยลิน
เดี๋ยวเพิ่นจังไปทอนอ่ะถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อนถือไว้ให้ยายลิน แล้วก็
เขาให้เข้าไปร้อยหนึ่งนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่า
อืม อืม พี่นิสาน้ำเย็นนะร้านไปเอามากินอ่ะ อ่ะคนละแก้วมา
อืมขอบคุณมากค่ะ
เอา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 
กินแต่น้ำเดินไปเดินมาไม่ได้ทำอะไร
โทษแน่นอนขนาดเนาะ มาได้ไว้จากประเทศนอกผู้เดียว
มา
วันนี้เขามาจากประเทศนอกเหรอ
คนเดียวเลย
อเมริกาเลยเนาะ
ไม่อ่าออสเตรียยุโรปยุโรป
ออสเตรีย ยุโรปยุโรป from ยุโรป
ลูกชายเข้ามา อ่า ที่จริงอ่ะจะมาเดือนมกรา
อ่ะ
แล้วทีนี้ ลูกชายเขาก็จะต้องต่อพาสทุกห้าปีพาสปอร์ต
อืมอืม
แม่ต่อไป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 เซ็นชื่อให้หนูหน่อยไปต่อพาสปอร์ตนะ ต่อไม่ได้นะ
อืม
เขาบอกต้องไป ไม่เคยมีบัตรต้องไปแสดงตนบินด่วนที่เมืองไทย
อ๋อ อืม
ก็เลยเปลี่ยน
ก็เลยมาใช่ไหม
ก็เปลี่ยน flight บินมาเดือนธันวาก็ได้มาบวงสรวงเออนั่นแหละ
อ๋อก็ได้มาหาปู่นี่เออนั่นแหละคนมีบุญ
คือตอนแรกอ่ะตั้งใจจะมาบวงสรวงแต่ป้าติ๋มตอนนั้นป้าแตนเขายังไม่เปลี่ยน
อ่า อ่าอ่าฟังฟัง <coughs> เออ
ป้าแตนเขายังไม่เปลี่ยน
อืม เปลี่ยนวัน
เปลี่ยน อ่าเปลี่ยนวันเดือนธันวาไง
อืมอืม
พอเปลี่ยนปุ๊บโอ้ ตายแล้วปู่เอ้ย
จะได้ไหมมาไหมเนี่ยวะติ
จะมาไหม เหมือนก็มีอันเป็นไปจะต้อง
ได้มา
เปลี่ยนได้มา
เพราะว่าต้องเอา
เนี่ย
experience ที่ว่ามาผ่าน
ใช่
ผ่านเมืองไทยไปรับรองลูก
ใช่
เออ
โอ้เนี่ย
ดี มาแล้วลุงมาแล้วลุงมาแล้วเดินมาแล้ว
ชอบ ดีใจมากๆมีความสุข
อืม
คือเราดูอ่ะเราดูแล้วเหมือนว่าเรา
อืม
อบอุ่นอยู่แล้ว
ใช่
อันนี้พอมาเจอสัมผัสยิ่ง
อืม แม่เพียรก็เกษียณแล้วนี่พับพับแป๊บแถวนี้แหละไม่ได้ไปไหนเพราะว่าที่นี่กับบ้านห่างกันแค่เจ็ดกิโลเองไม่ไกลนะ
อืมเห็นเห็นอยู่เห็นเห็นมาเรื่อยๆบางทีลุงป้าไม่อยู่ไปกันหมดก็
เออ มาเออมาเรื่อยๆจะมาเฝ้ากับแม่ครับใช่
แม่เพียรมาเฝ้าเออ
มาไลฟ์สดบางนี้บ้าง
น้องอุ้มอ่ะ
อยู่ฝั่งนู้นบ้าง
น้องอุ้มยังอยู่ก็ดูเขา
ค่ะใช่ค่ะแอดนิสา
อะไรตลอด
แอดแอดแหม่มสุทธิดานั่นก็ from เยอรมันนะบ้านรถบัสนั่นแกก็ให้ดูแลให้ก็แกแกโอนเงินมาให้ค่าที่ก็เอาไปให้เขาเซ็นให้แก
อ๋อ
ทำหน้าที่ให้
อืม
แต่ตอนแรกแกแกจะไม่ทำหลักฐานอะไรไม่ได้นะแอด
อืม
แอดอยู่ถึงเมืองนอกแอดต้องให้เซ็นบ้างแล้วใครจะให้
ใช่
ให้หนูใครจะเซ็นให้หนูเดี๋ยวพี่ไปเอง <laughs> ก็ไปทำหน้าที่ให้แก
เหรอ
<laughs> เพราะว่ามันก็ต้องเนาะมีหลักฐานบ้างเนาะโอนเงินมาค่าที่ค่าทาง
อ่าฮะ แต่ ที่แถวนี้ก็ขึ้นเยอะนะ
ขึ้นเยอะขึ้นเยอะมันไม่เหมือนตอนลุงซื้อ
โอ้ยลมอีก
นักเข้าตา
อืม ไปแล้วลุงไปแล้ว อืม เสื้อเหลืองเสื้อเหลือง รับแขกวันนี้ลุงนะรับแขก
โอ้ยอย่าทำทุกวันเลยงานเหนื่อยแล้ว
ดีตนเมื่อยหลายจนสิไปบ่เป็นแล้ว
มันเมื่อยแทนเขาน่ะ
เออเมื่อยแทนหันใจบ่อิ่มน้ำ
เขาทำแล้วเขาก็อยากไม่อยากหยุดเนาะ
<laughs> อ่ากลัวจะบกพร่องไง เกิดธรรมดามีบุญเฮือน
ทำเอง
อืม
ทำเองดีกว่า
อืม
น้องจิโกกับน้องตุ๊กกี้เขาบริการดีดีเป็นห่วง
อืม
เมื่อวานนี้วิ่งสองสามครั้งแม่กินข้าวยังนู่นเนี่ยไม่ต้องห่วงวันนี้ไปทำกับข้าวที่